กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ดิเกมที่มีชื่อว่า Anime Guardians อีกแล้ว วันนี้ครับผมเรามารีวิว Made in Heaven The Four C Wonder of You ซึ่งจะเป็นยังไง ไปดู เอาล่ะกด Fast Wave ไปเลยแล้วกด Yes ขอเวลาฟาร์มเงินสักครู่และเดี๋ยวเราจะกลับมาในไม่ช้า เราจะทำตามสัญญา มั้ง เอาล่ะตัวแรกที่เราจะวางนั่นคือ Made in Heaven ตัวค่าวางอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย damage ครับผม อัปเกรดศูนย์อยู่ที่ หอ เจ็ดหมื่นเหรอ ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน cooldown สี่จุดสี่ วิ ระยะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ เรามาดู passive กันก่อนดีกว่า น่าจะมี passive ที่ตีแล้วบวกอ่า damage เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากเลย เอาล่ะกดต่อไปเลยแล้วกันเนาะ อัปเกรดขั้นที่หนึ่งครับผม หนึ่งแสนแปดพันกับอีกร้อยหนึ่ง cooldown สี่จุดสี่ วิ ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสองครับผม อัปเกรดขั้นที่สองครับผม ไปกันต่อ ปึ้ม damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อย cooldown สี่จุดสี่ วิเหมือนเดิม ระยะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสาม อันนี้บอกก่อนว่าเป็นเป็น Exodia เนาะ ซึ่งมันจะ damage น่าจะแข็งแกร่งแบบเกเรน่าดู เอาล่ะขั้นอัปเกรดขั้นต่อไปขั้นที่สามผม สี่พันแปดร้อย จัดไปครับผม damage อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อย cooldown สี่จุดสี่ วิ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่ อัปเกรดขั้นที่สี่ครับผม ไปกันต่อ เดี๋ยว damage มันจะอัพ อัพรัวเกินไปแล้วเดี๋ยวกูตามไม่ทันเนาะ อัปเกรดขั้นที่สี่ หกพันเนาะ กดไป damage อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน cooldown สี่จุดสาม วิ ระยะ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ต่อไปผมอัปเกรดขั้นห้า เจ็ดพันสองร้อย เปลี่ยนท่าเป็น The Old Night กดไป ตีเป็น Circle เอ โอ อี เนาะ จากเมื่อกี้เป็นลายไหม เมื่อกี้มันมันเป็นลาย มึงเป็นลายป่ะเนี่ย เออ ใช่ลาย เอาละ damage อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย cooldown สามจุดหนึ่ง วิ ระยะ ห้าสิบเก้าจุดหก นี่กูจะบอก damage มึงไม่ทันแล้วนะ ฮัลโหล มึงเพิ่มถี่เกินไปแล้ว กดอัปเกรดขั้นที่หกครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน กดไป damage อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยครับผม cooldown สามจุดหนึ่ง วิ ระยะ หกสิบเอ็ดจุดหก อัปเกรดขั้นที่เจ็ดครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กดไป ปึ้ม damage อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย cooldown สามวิ ระยะ หกสิบสามจุดเจ็ดครับผม อัปเกรดขั้นที่แปด หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย กดไป damage อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย cooldown สามวิ ระยะ หกสิบเจ็ดจุดแปด มึงขั้น โอ้โห cooldown <laughs> ขั้นที่เก้าครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย กดไป Damage อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน cooldown หนึ่งจุดแปด วิ ระยะ แปดสิบสองจุดหนึ่ง เอาละเรามาดู passive กันบ้างเนาะ เอาละวิถือว่าโกงมากนะ อันแรก Accurate Fate ครับผม เมื่ออัปเกรดอ่าขั้นที่ ห้า ขึ้นไปครับผม จะเอาเหมือนมีผลย้อนกลับไหม Rewind จาก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม แล้วก็เมื่อทุกๆการตี cooldown มันจะลดลงทีละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที stack กันได้ไม่จำกัดเลย โคตรเหี้ยเลยนะ กูบอกตรงแม่งโกงมากเลย ยิ่งถ้ามันอยู่ยาวๆอ่ะ มันอยู่ยาวๆแม่งยิ่งโกงเลยนะแบบเนี้ย และ damage มึงอย่าอย่าลืมว่า damage มันเพิ่มขึ้นอีก Time Reveal เหรอใช่ไหมของ Time Reveal ไหมขอ ขอเลื่อนเลื่อนด่วนเอ้ยให้กูเลื่อนหน่อย อ่ะ ได้แค่นี้เนาะ น่าจะมาจากอันนี้เนาะ มันก็ไม่ใช่อ่ะ อันนี้มันเขียนว่าเมื่อเมื่อตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะย้อนกลับไปที่ตำแหน่งเดิม แล้วก็ตี สิบ ครั้งมันจะลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ใช่เพิ่มดาเดี๋ยวนะ Attack cooldown เออ มันก็ไม่ใช่ damage นี่หว่า หรือกูหลอนไปเองวะ <laughs> เอาล่ะ มันจะเป็นอะไรที่ฮามากนะ ถ้าเขาทำผิดที่จะปรับเป็น cooldown ลดลง แต่กลับเป็น damage เพิ่มขึ้นอะ <laughs> เอาล่ะ ต่อไปผม skill นี้กูชอบมากเลย Reset the Universe ซึ่ง อ่า มันจะลด cooldown ครึ่งหนึ่งของทุกตัวละครในเกมเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเนาะ cooldown อยู่ที่ สองร้อยอ๋อปัญหามีอย่างอย่างเดียวคือเรานั้นยังไม่ได้ อ่าวางตัวอื่นเลยเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวาง Wonder of You ก่อนไว้ตรงนี้ โอ้โห ระยะมึงกว้างมากเลย Wonder of You เอาละ Wonder of You ผม ค่าวาง ห้าพัน เนาะ damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย cooldown สี่วิ ระยะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ที่กูไม่ได้วางให้มันตีเลยอ่ะ มันมีไอพลังแบบเดียวกับไอ Made in Heaven เลย แม่งแม่งตีแม่งเพิ่ม damage ฉะนั้นกูขอวางแบบไกลๆก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะ อัปเกรดขั้นหนึ่งครับผม ห้าพัน กดไป damage เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับผม cooldown สี่วิระยะ ห้าสิบเจ็ดจุดสองครับผม อัปเกรดขั้นที่สองผม หกพันสองร้อยห้าสิบ กดไป damage เพิ่มเป็น สองแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยครับผม cooldown สี่วิระยะ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดครับผม อัปเกรดขั้นที่สามผม เจ็ดพันห้าร้อย กดไป damage อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย cooldown สามจุดสองวิระยะ หกสิบสองจุดสองครับผม อัปเกรดขั้นที่สี่ครับผม หนึ่งหมื่น กดไป damage อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสามพัน ครับผม เฮ้อ สี่แสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย cooldown สามจุดสองวิระยะ แปดสิบเก้าจุดห้าครับผม อัปเกรดขั้นที่ห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กดไป damage อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดพันสองร้อยครับผม cooldown สามจุดสองวิระยะ แปดสิบเก้าจุดห้า อัปเกรดขั้นที่หก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอ่ะกดไป damage อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย cooldown สามจุดหนึ่งวิ ระยะอยู่ที่ เก้าสิบสอง โคตรโกงเลยนะ ระยะแบบเนี้ย ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่เจ็ดผม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบผมกดไป damage อยู่ที่ เจ็ดแสนสามพันหกร้อยผม cooldown สามจุดหนึ่งวิระยะ เก้าสิบสองครับผม อัปเกรดขั้นที่แปดครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน กดไป Damage อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อย cooldown สามจุดหนึ่ง วิระยะ เก้าสิบสอง ครับผม อัปเกรดขั้นที่ เก้า ครับผม หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ กดไป Damage อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย cooldown สามจุดหนึ่ง วิระยะ เก้าสิบสอง Unit passive ครับผม Race Over the Driver <coughs> ทุกครั้งที่กด skill ครับผมก็คือ Wonder of You อันเนี้ยนะ มันจะบวกระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้มากสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สอง สี่ หก แปด ก็คือ สี่ ครั้งนะเนาะ แล้วก็เมื่อทุกครั้งที่ตีบอสครับผม damage จะพุ่ง ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ จะตีแบบ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage อู้ยโอเคเลยนะ ต่อไปผม Unbreakable เอาล่ะ ทุกครั้งที่ไอตัวนี้ตีครับผม เนี่ย อันเนี้ยมันต้องเขียนแบบนี้ไว้ไอ Made in Heaven อ่ะ แต่ทำไมไม่รู้กูไม่เห็น ทุกครั้งที่ตีครับผมจะเพิ่ม damage ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับผม ตลอดเลยแบบ stack กันได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนจบเกมเนาะ ก็จะแล้วก็ไม่สามารถถูกอ่าโดน stun ได้ แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมที่จะตีติดอ่า dark damage ความมืดเหรอ คือ dark flame อ่าเข้าใจไฟดำ อันนี้ dark damage ติดสถานะความมืด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หูโกงมากนะ แล้วก็อันนี้ครับผม Wonder of You <coughs> ได้อ่าเขาเรียกว่า stun มอนทั้ง map เป็นเวลา สามสิบ วินาที โดยที่เลือดอันนี้ต่ำกว่าห้าอ่าเท่ากับหรือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมทำทำ damage ทุกครั้งที่กด skill เนาะ stack ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ก็คือเหมือนจะเพิ่ม damage ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ลองกดดู Wonder of You อ่าใช่จริงด้วยเพิ่ม damage มาเนาะ แสดงว่ากดได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมอนก็โดน stun ไป โคตรโกงเลยทีเดียว และเรานั้น เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ลองนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้มอนมันเดินก่อน รอก่อนรอก่อน กูอยากลองว่ะ มาเร็ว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 เดินเร็วเดินเร็วโอ้โห stun นานเหมือนกันนะเนี่ย เอาละได้เวลา สามสิบวิหมดปุ๊บกูกดเลย อ่ะ หมดแล้ว Reset the Universe ไหนอะกูว่าจำได้ว่ามีเพลงด้วยเนี่ยกูชอบเพลง ชอบเพลงเขามากเลยนะ อ้าวไม่มา กดไปแล้วอ่ะ กูกดไปแล้วอ่ะ บุชชี่บุชชี่กูไม่ยอม กูจะกดอีกรอบ Reset the Universe Cooldown ศูนย์จุดเก้า วิ cooldown หนึ่งจุดห้า โอเค อย่างน้อย แม้มันจะไม่มีเพลงหล่อเท่ในตอนนั้นเกิดขึ้น ไม่เป็นไร กูเอาแค่นี้กูก็ดีใจแล้ว เอาล่ะอุ้ยแต่ cooldown ค่อนข้างเร็วขึ้นถี่ขึ้นมากเลยเนาะ โหครึ่งหนึ่งอ่ะต้องก็ประมาณครึ่งหนึ่งแต่อยู่แป๊บเดียวเองอ่ะมันยังไม่รู้สึกเหมือนยี่สิบวิเลยว่ะเศร้าจัง เอาละและเรายังไม่หยุดเพียงเท่านั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าเรานั้นยังมีสิ่งสิ่งหนึ่งอีกนั่นก็คือ buff ยังไงล่ะ buff โรบินครับผม แล้วก็ buff ของ ตัวตึงในของเรา อัปเกรดไป วาง วาง กดอัปเกรดไป วาง วาง แล้วก็วาง กดอัปเกรดไปอีกบึบ แล้วก็กลายเป็น ride mode ตัว เอาล่ะ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็วางไอดอลไปด้วยอ่า damage ของ Wonder of You ครับผม สองล้านสามแสน cooldown สองวิ นี่ถ้าหัก อ่าครึ่งหนึ่งที่แบบลด cooldown ของ Made in Heaven อีกอะหนึ่งวิตีนัดละสองล้านสามนี่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะ แล้วมันยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นถ้ากด skill อีก มันก็จะเพิ่ม damage ไปเรื่อยๆๆๆๆโอ้โหแข็งแกร่งแบบเกเรมากเลย ส่วน Made in Heaven ครับผมสองล้านห้า cooldown หนึ่งจุดหนึ่งวิ โอ้โห ไอ้เหี้ยสมแล้วที่เป็น Made in Heaven แบบนี้ cooldown แม่งมีอ่าศูนย์จุดจริงๆแล้วอ่ะไอ้เหี้ยถ้าถ้าแบบ ครึ่งหนึ่งอีกอ่ะ โอ้โหแข็งแกร่งจริงๆ เอาละ เหลืออีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้รีวิวเนาะนั่นก็คือ Defaulcito เอาละ ได้เวลากลับไปเอา D โฟร์ ซี โอเคมา ต่อไปผม D โฟร์ ซี ผมค่าวาง สามพันสามร้อยสามสิบสาม เนาะกดวางไปบึ้ม damage ครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสามร้อย ผม cooldown สองจุดสอง วิระยะ ห้าสิบ กดมือลั่นไปหน่อยเอาใหม่ ระยะที่ สี่สิบห้าจุดแปด เนาะโอเค อัปเกรดขั้นที่หนึ่งครับผม สามพันสามร้อยสามสิบสาม ผมกดไป damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย ผม cooldown สองจุดสอง วิระยะ ห้าสิบสองจุดเจ็ด ครับผม อัปเกรดขั้นที่สองผม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า กดไป damage อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย ผม cooldown สองจุดสอง วิระยะอยู่ที่ ห้าสิบห้า skill ที่สามครับผมเปลี่ยนท่าเป็น flag ดามอ่าอัปเกรดอยู่ที่ หกพันหกร้อยหกสิบหก นะกดไป เปลี่ยนท่าจากอ่า line เป็น circle นะ circle แอล อี โอเค damage อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ผม cooldown สองจุดเก้า วิระยะ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม อัปเกรดขั้นที่สี่ครับผม แปดพันสามร้อยสามสิบสองจุดห้า กดไป damage อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ผม cooldown สองจุดเก้า วิระยะ แปดสิบสองจุดห้า ครับผมอู้เริ่มมาแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ห้า เก้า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  เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วกดไป Damage อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน ครับผม cooldown สองจุดเก้า วิระยะ แปดสิบสองจุดห้า ครับผม อัปเกรดขั้นที่ หก ครับผม หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสอง ครับผม กดไป Damage อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยผม cooldown สองจุดเก้า วิระยะ แปดสิบสี่จุดเจ็ด ครับผม แล้วก็อัปเกรดขั้นที่ เจ็ด ครับผม เปลี่ยนท่าเป็น Forge กดไป ดำอ่าใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า ด้วยนะ <laughs> ปึ้ม อ่า อ่ะ อัปเกรดขั้นที่ เจ็ด ครับผม damage อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ผม cooldown สามวิระยะ แปดสิบสี่จุดเจ็ด อัปเกรดขั้นที่ แปด ผมใช้เงิน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบห้า กดไป Damage ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ผม cooldown สามวิระยะ แปดสิบสี่จุดเจ็ด โอ้โห อัปเกรดขั้นที่ เก้า ผม damage เอ้ย อัปเกรดขั้นที่ เก้า ผม หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า กดไป Damage อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน cooldown สองจุดเก้า วิระยะ แปดสิบสี่จุดเจ็ด เอาล่ะมาดู unit passive กันบ้างเนาะ เอาล่ะ ก็ อ่า ตัวนี้ครับผม อ่า ดี โฟร์ ซี เนาะ จะไม่ติดสถานะทุกอย่างเลย จะ stun จะอะไรแต่มีอะไรจะไม่ติดเลย และถ้าเลือดฐานเราก็ผมจากร้อยเหลือสิบเนี่ย ก็น่าจะเป็นไปได้ยากมากเลยนะ กูบอกไว้ก่อน ไอ้เหี้ยมอนแม่งเดินมาแบบ โอ้โห <laughs> มันน่าจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้ามี ดี โฟร์ ซี อาจจะเป็นไปได้เนาะ Damage จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ถือว่าโอเคนะ ต่อไปผม Fortress the Fury ทุกครั้งที่เลือดป้อมลดลงครับผม damage ตัวนี้จะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่าทุกครั้งไหมนะ แต่เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะไม่มีคนบ้าคนไหนเนาะที่แม่งจะปล่อยให้มอนแม่งเข้าฐานแบบ โดยที่มึงไม่ได้ทำอะไรเลยแบบเลือดร้อยหนึ่ง ซึ่งใช่ครับผม Dirty Deep Done Dirt Jeep ครับผม <laughs> ดี โฟร์ ซี อะไรนะ เออ ชื่อมันก็ Dirty Deep Done Dirt Cheap เพิ่ม damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะทำจะทำ damage หนึ่งครั้ง อันนี้ไม่แน่ใจก็คือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตีหนึ่งครั้งเลยไหม หรือว่ายังไงเนาะ แล้วก็เพิ่มเลือดป้อมครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดใช้งาน แล้วก็สามารถ stack กันได้ รอบแรก ห้าพัน cooldown สองร้อยวิ มึงเชื่อกูเถอะ รอบสองมันไม่หมื่นหนึ่งหรอก กูลืม buff กูขอโทษ ปึ้ม มาบอก damage buff ระหว่างมัน cooldown ก่อนเนาะ เอาละกด buff นี้ buff นี้ แล้วก็ buff นี้สาม buff เรียบร้อยเนาะ ไอดอล กีฟีด แล้วก็ อ่า โรบิน อ่า damage ครับผมอยู่ที่ กดสิลูก สองล้านห้าแสนผม cooldown หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนาะ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะ เออ แล้วถ้ามึงใส่ artifact ลด cooldown อีกอะ มันจะเป็นอะไรที่เหี้ยมากเลย ซึ่ง อ่า อันนี้ไม่น่าใช่ artifact ลด cooldown เนาะ เอาละ cooldown ร้อยสิบวิ เดี๋ยวรอสักครู่ เออ จะว่าไปกูยังไม่ได้กด Reset Universe เลยเนาะ และดู cooldown ของอันนี้ ศูนย์จุดห้า วิ เออเฮียแม่งแข็งแรงจริงเลยเชียว คือตั้งแต่มี Made in Heaven มากูบอกเลยทุกตัวในเกมแม่งน่าจะสบายน่าดู ลด cooldown ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะยี่อ่ายี่สิบวิก็ถือว่าโอเคอะนะ อืม เชื่อกูดิ อัปเดตหน้าบันเทิงกว่านี้อีก เอาละกด Dirty Deeds Done Dirt Cheap ไป จาก ห้าพัน เป็น สองแสนหกหมื่น และจาก สองแสนหกหมื่น สิบสามล้านจุดสาม สิบสามจุดสาม ล้าน เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกัน กูคงไม่รออีก สองร้อยวิแล้วกูเหนื่อย <laughs> มันจะเพิ่มมาทีละ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ เอ้ย ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ นี่แหละ ก็ใครที่เล่นโหมดใหม่อ่ะ Modify ที่มันแบบมีอ่าลด cooldown Active Skill ด้วยเนาะ กูบอกเลย มันแน่นอน กูรู้สึกเหมือนเห็นในเฟซแม่งไปแตะ สิบ billion แล้วนะ มึงทำได้ยังไงวะ โคตรแข็งแกร่งเลยวะ เอาล่ะ ประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้ เจอกันเพียงเท่านี้ บ๊ายบายฮัสเหรอจุมัว